อ่ะแต้ว Happy New Year 2026หน่อยครับ
Happy New Year นะคะ ปี 2026 ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็คิดอะไรก็สมความปรารถนาค่ะ
ฝากหน่อยแบบว่าเดินทางปลอดภัยกลับบ้านพวกมารณรงค์เมาไม่ขับอันนี้ก็สำคัญแต้ว
ได้เลยค่ะ ก็
จ้ะ
ถ้าใครที่ต้องเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็เหมือนเดิมให้ระวังเรื่องการขับรถขับรานะคะ จะได้ ไปเจอคนที่เรารัก แล้วก็ ใช้เวลาที่มีความสุขด้วยกันค่ะ
โอเคขอบคุณครับ Happy New Year 2026หน่อยครับ
ค่ะก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ ปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยก็ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ มีความสุขมากๆแล้วก็เที่ยวให้สนุกขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
จ้ะเอาแล้วฝากแบบพวกรณรงค์เมาไม่ขับอะไรอย่างเงี้ยแบบเดินทางให้ปลอดภัยหน่อยหลายคนจะกลับต่างจังหวัดไปเที่ยวกลับบ้านกันพี่จ๋า
ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าถ้าเมาก็ไม่ต้องขับเดี๋ยวนี้ปี 2000 กำลังจะ 26 แล้ว
26
มีอะไรมากมายที่ช่วยเหลือให้เราสามารถแบบกลับอย่างปลอดภัยได้ โดยที่แบบว่าไม่ต้องเมาแล้วก็ขับนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
จ๋าขอบคุณมากกี้จ้า Year 2026จ้า
ค่ะ Happy New Year นะคะ2026 แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
จ้ะเอาฝากหน่อยแบบว่าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเมาไม่ขับอันนี้ก็สำคัญรณรงค์กันทุกปีเนาะ
อา ค่ะ ก็เนาะเรื่องสุขภาพหรือว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็เมาไม่ขับนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักกันค่ะ
จ้าโอเค
ปีใหม่นะคะ ปี 2026 นะคะค่ะก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะแล้วก็เป็นปีที่ดีของแฟนๆที่ติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยนะคะก็ขอให้เสพสื่ออย่างมีสตินะคะแล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีทุกคนมีความสุขแล้วก็เรียกว่าอะไรดีอะเหมือนแบบมีแต่คนรอบข้างให้ความรักความเอ็นดูนะคะ
จ้ะ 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 อืม เธอฝากหน่อยแบบว่าพวกเมาไม่ขับเดินทางกลับบ้านอะไรสำคัญนะ
อ๋อใช่อันนี้สำคัญมากทุกๆปีเนี่ยก็จะมีเรื่องนี้ที่เป็นแคมเพนที่เขาต้องรณรงค์นะคะก็ทุกๆปีก็จะมีแบบนี้ก็ยังอยากให้ทุกคนก็มองเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเรื่องการเมาไม่ขับกลับบ้านทางไกลอย่างเงี้ยควรจะเตรียมพร้อมก่อนนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเพราะว่าการที่เราได้กลับปีใหม่ก็คือการที่เราไปหาครอบครัวเนาะเราควรจะไปแบบพร้อมแล้วก็มีความสุขในการไปหาครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นปีใหม่ก็ระวังระวังกันด้วยนะคะ
คนน่าจะกลับกันเยอะ ใช่เรื่อง ถูกต้อง เนาะ โอเคจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ